สวัสดีครับมาอยู่กับผมตีเจโตแล้วก็ เนี่ยก็เป็นอันนี้ว่าจะมารีวิวนี่เลยเมาส์คลิกนะของคอมแม็กนะครับผมแม็กไม่ใช่ละแม็กโปรไม่ใช่ละอันนี้เป็นเมาส์นะครับไม่ใช่โอ้โหน่ารักจังเลยนะฮะชูก้าไรเดอร์นะฮะโอเคไหนขอดูรูปหน่อยมาทั้งทีละ นี่นะก็เป็นลูกของ ลูกผมเองนะครับผมน่ารักไหมล่ะนี่นะดูรูปไปก่อนนะครับผมเขานอนไปแล้วเนาะใช่ไหม โอเค <laughs> ก็ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นโทรศัพท์ซึ่งมันอยู่ในเรื่องของ Brave 7 นะแล้วก็ปุ่มหายไปนี้เป็นสินค้าจากร้านสวรรค์นะครับผมก็ลิงก์ร้านนี้อยู่ใต้ล่างนี้เลยนะครับผมใครต้องการไปซื้อก็ลองดูเป็นของเล่นราคาถูกมากๆนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็เป็นของเล่นที่เรียกได้ว่าดักแก่เลยทีเดียวแหละเป็นเรื่องของโทรศัพท์นะครับที่เป็นนักสืบด้วยนะ Brave Phone 7 หรือว่า Phone Brave 7 นี่แหละผมจำไม่ผิดแล้วนะไปอ่านชื่อตอนอันนี้นะฮะก็เป็นรายละเอียด detail เขา นะมีล้อด้วยนะก็จะเป็นเรื่องของโทรศัพท์แล้วก็เป็นซีรีส์คนจริงๆนะครับผมเป็นซีรีส์คนจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ CG เป็นโทรศัพท์มาคุยมาอะไรมีการต่อสู้กันด้วยนะสนุกมากเลยนะครับ เรื่องของนักสืบอันนี้จะเป็น อุปกรณ์เสริมเป็นโทรศัพท์นี่แหละนะเห็นไหมเห็นหน้าตาไหม ก็คือเขาจะมีหน้าตานี้เป็นเสียงพูดเป็นอะไรนี้นี่เป็นตาเขานะครับแล้วก็เป็นโทรศัพท์จริงๆนะเป็นอุปกรณ์เสริมของตัวโทรศัพท์ม่วงๆอ่ะนะครับผมถ้าใครเคยดูซีรีส์นี้ก็เก่ามากเลยนะตั้งแต่ผมสมัยผมม.ต้นเลยตอนนี้ผมมหาลัยแล้วนะฮะมันนานขนาดนั้นเลยวะ <laughs> นะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วเราจะมาแปลงร่างดูเพราะว่าเราไม่มีตัว Brave Phone นะของ พระเอกหรือว่าของตัวไหนแต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริมได้แต่อันเนี้ยผมจะมาเปลี่ยนให้มันเป็น อะไรนะ เปลี่ยนให้มันเป็น หุ่นยนต์น่ะนะโทรศัพท์แปลงร่างนี่แหละจะมาแปลงร่างให้ดู นะก็เริ่มจากการ ดึงนี้ก่อนนะฮะดึงให้มันแตกออกมาโทรศัพท์เขาก็มีครบเลยนะญี่ปุ่นชอบใช้โทรศัพท์เนี้ย แบบเปิดปิดเงี้ยแล้วก็กดโมชิโมชิเนี่ยโมชิโมชินะ โอเคนี่เขาเป็นล้อเลื่อนนะฮะ ล้อเลื่อน ก็เลื่อนลงมานะครับผมแล้วก็บิดเมื่อกี้มันเป็นในนี้ใช่ไหมล่ะนี่เห็นไหม มันเป็นล้อ3ล้อเนาะ ตอนนี้ก็มีเรื่องของฟังก์ชันเสริมเห็นไหม เอาไว้เสริมกับอีกตัวนึงนะครับนี่ก็จะได้ขาเขาละ อุ้ย จ้าโคได้ว่านั่นเด้อ ก็นี้ มาทำในส่วนของช่วงบนนะส่วนตัวนะครับ เอามือเปิดออก นี่ แล้วก็ลง นี่นะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม เห็นไหม นะครับ ตอนนี้เราได้ประมาณหนึ่งแล้วล่ะเราก็ดึงแขนออกมาเลยครับดึงออกมาให้สุดนะ ดึงแขนออกมานี่ก็ดึงออกมาให้สุดฟึบ ของเล่นนี้ผมว่ามันหายากนะแล้วร้านนี้เขามีมาขาย <laughs> สุดยอดละ นี่เปิดออกเป็นมือละ นะครับ แล้วก็อันนี้ฟลิปฟลิป ดึงออกมานี่ตัวนี้มันดึงได้ไงดึงออกมาเป็นตาเลยนะนี่อีกรอบหนึ่งฟึบดึงให้ดู นี่ ก็ได้แล้วครับเสร็จแล้ว เปิดออกฟึบ ก็เหมือนเป็นหน่วยพยาบาลปะผมไม่แน่ใจในเนื้อเรื่อง นะ ก็หุ่นจะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะ แต่ว่าก็เท่อะ ความเท่นี่เอาไปเลยเต็มร้อยนะครับผม ก็สวยงามฮะสำหรับเรื่องนี้นะฮะเพลงก็จะคออยู่ใครอยากจะดูก็ลองไป search หาดูได้นะเรื่องมันอยู่นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์เป็นเด็กเนาะเด็กภาคมันมากเลยนะวันนี้ที่จะโตก็ช่อง TzoneTV ขอลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับนะฮะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ Subscribe กันด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับบาย